สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับเจเบลเด้อวันนี้นะคะเจเบลก็จะมาเล่นสล็อตนะจ๊ะค่าย พี จี นะจ๊ะเป็นคลิปแรกประเดิมของช่องใหม่ของเจนะคะอย่าลืมไปกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะอ่าวันนี้จะมาเล่นเป็น พี จี แล้วกันนะเห็นว่าเกมนี้เขาฮิตมากๆเลยนะชื่อว่าเกมนะคะ Lucky Neko นะจ๊ะพูดถูกไปเอ่ยอ่านออกไหมโง่ภาษาอังกฤษมากเลยนะพูดจริงๆนะจ๊ะโอเคเกมนี้นะคะเขาแตกดีเขาว่างั้นนะอ่ะเดี๋ยวจะมาลองเล่นนะจ๊ะกด get start ไปเลยจ้ะสำหรับคนโง่ภาษาอังกฤษนะคะกดไปเลยอ่าโอเคมันจะเป็นหน้าซูชิอะไรก็ไม่รู้เลยปลาดิบปลาดิบอะฮะเจ๊ก็ไม่ค่อยได้ไม่รู้จักอะไรนะคะเขาว่าแตกดีก็มาเล่นนะจ๊ะอ่ะเจ๊ปรับ bet เป็นสิบสองบาทเนี่ยจ๊ะเจ๊เพิ่งเล่นมาแล้วนะตอนกลางวันมันก็แตกดีนะเดี๋ยวจะมาเล่นอีกนะคะอันนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะค่าของ bet มันอ่ะคือเจ๊ก็ไม่มานั่งอ่านหรอกเพราะมันมีแต่ภาษาอังกฤษนะจ๊ะโอเคช่างหัวมันดูอ่านเป็นพอเป็นพิธีนะไม่ได้เอากะเอาจริงจังอะไรทั้งนั้นเลยนะคะโอเคอ่านกติกาโอ้ยมีภาษาอังกฤษเว้ยเจ๊มันสิอ่านออกบัดตอนนี้อยากโพดอ่ะสร้างหัวมันมาเดี๋ยวมาซื้อ free spin กันดีกว่าใช้เงินแก้ปัญหานะจ๊ะโอเคเราเอา bet สิบสองบาทนะซื้อ free spin หมดเก้าร้อยนะคะมีทุนพันสามพันสองเออพันสองนะคะโอเค scatter ก็มาตามตามระเบียบแหละพอทรงคือคือเหมือนเราเล่นเก่งนะโอเคก็สตาร์ทไปเลยนะจ๊ะเราคูณสองนะตอนนี้นะโอ้โหไม่มาโอ้ยมาคูณสองยี่แปดบาทอืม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 โอ้คูณสี่เก้าบาทโอ้กูซื้อเบิร์ดเก่าลอยห้ามึงให้กูมาเก้าบาทให้เสียอยากเล่นโอ้วินวินวินโอ้คูณมาร้อยเจ็ดสิบสองบาทโอ้ยปลื้มใจน้ำตาจะไหลโอ้บวกมาร้อยสิบห้าบาทเป็นไดล่ะเป็นไดล่ะซื้อ free spin โอ้คูณสิบคูณสิบค่ะขออนุญาตนะคะที่ใช้ภาษาอีสานนะคะพอดีว่าเป็นคนจังหวัดขอนแก่นนะคะโอเคคูณสิบแปดโอ้ยแปดสิบหกบาทกูก็นึกว่าได้หลายซื้อเบิร์ดเก่าลอยห้ามึงอ่ะคูณยี่สิบจ้ะเจ็ดสิบสองบาทก็มาโอเคเบิร์ดล่ะเบิร์ดล่ะรางวัลอะไรเนี่ยโอ้ยหามึงซื้อเบิร์ดเก่าลอยได้มาสี่ร้อยเก้าสิบสี่บาทหามึงเออเดี๋ยวกูปรับ bet ลงแพงหลายหามึงเอ้ยโอเคเหลือ bet ละแปดบาท free spin ไปเลยจ้ะ แมวกวักหรือแมวผีเนี่ย ไอแมวผี บอกแล้วก็อยากกินซูชิเลยเบิ่งเห็นหน้ามันละเนี่ย เห็นหน้าจึงอยากกินซูชิ กดสตาร์ทเลยจ้ะอาคูณสองมา โอ้โหสี่บาท เหลือเจ็ดครั้งไม่ได้เหี้ยอะไรเลยเนี่ยไม่ได้เหี้ยอะไรเลยค่ะ คูณแปดเหลือห้ารอบ ซื้อหมดตั้งสี่ห้าร้อยคุณเพิ่งได้กี่บาทเนี่ย ไม่ได้สักบาทจ้ะ โอ้โหเพื่อนๆแตกมาพันเจ็ด โอ้สามสามร้อย สามสิบหกบาทแตกมาอีก อีหยังเนี่ยบ่เคยแตกหลายปานนี้ได้สู ปกติก็แตกแต่หนา โอ้ยอุ้ยอะไรเนี่ยเมกะก็มาว่ะ น้องๆหนูๆดูสิเมกะก็มา อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยโอ้ super mega ต้องตื่นเต้นอะไรเบอร์นี้ไหมเนี่ย เอาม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 าอู้สองพันหก เอาเหลืออีกสองครั้งจะได้ไหมซื้อหมด หาเอ้ยซื้อหมดหกร้อยได้มาสองพันอันซื้อหมดเก้าร้อยได้มาสามสี่ร้อย อุ้ย เพื่อนเพื่อนสามร้อยหกสิบ คูณไปอีกสี่ยี่สิบแปด โอ้โห ชื่ออะไรเกมนี่ Lucky Number อ่ะเหลืออีกครั้งหนึ่งเหลืออีกครั้งหนึ่งเพื่อนๆได้มาสามร้อยสามสิบหก มาเดี๋ยวมาลุ้นกัน คูณยี่สิบแปดนะโอ้โหตัวเจก็มาว่ะ โอ้โหซูชิข้าวปั้นมาเต็มที่ อ่าสามสิบหกแล้ว เก้าสิบหกแล้ว โอ้โหคูณสามสิบด้วยสิ ปาดปาดปาดอีพออีแม่มาเบิงซอยกันแน่ อะไรกันครับเนี่ย โอ้โหบวกมาขนาดนี้ เอาเอา super mega กามาอีหลีว่ะ เอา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  โอ้โหบวกมารอบสุดท้ายหกร้อยยี่สิบสี่บาท โอ้ยเพื่อนๆดูสิ มันเกมอีหยังเนี่ยอ่ะเบิงเบิงสรุปสรุปได้เงินมาจากบาทตอนนี้ ได้มาสามร้อยยี่สิบสี่บาทซื้อไปแค่หกร้อยอันซื้อไปเก้าร้อยเมียงได้มาสามสี่ร้อยหนึ่ง เศร้าดอกไปหาถอนเงินดอก มาถอนเงินกันดีกว่านะคะ เมื่อกี้ใช้ภาษาอีสานนะคะ ขออภัยจริงๆค่ะ เวลามันเหมือนมันจะชอบพูดภาษาอีสานนะคะเนี่ย โอ้ถอนหมดเลย เติมไปนะคะ ตอนเริ่มแรกมีเครดิตพันสามตอนถอนไปนะคะสามพันสองโอ้โหสามพันสองก็มาวะครับน้องๆ อ่าใครอยากเล่นนะคะ อยากเข้ากลุ่มเดียวกับเจเบลเดอร์เจเบลมีทั้งบาคาร่ามีทั้งสล็อตอะไปเข้ากลุ่มด้วยกันนะคะ เดี๋ยวจะเขาจะมีโปรแกรมแล้วก็แจ้งว่าช่วงไหนเกมไหนเข้าดีนะ โอเคสำหรับวันนี้เดี๋ยวรอเงินเข้านะคะ เดี๋ยวเจ๊ขออนุญาตไปพักก่อนแล้วนะคะ ได้เงินมาจากสล็อตก็แตกดีเหมือนกันนะคะ ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Wow.